เอ็มเคจะเอาไปติดทีเดียวเหรอลูกหฮแม็กซิกันคาราเมลค่ะออเดอร์พีดอยู่สี่เฟเวอร์เวลิเทสซี่แอนด์สเมลโร์กูดคอฟฟี่เฟเวอร์ พิมคเ,เ,เคต <Okay. laughs> ิดทีเดียวเหรอลูกโอเคเบสามคาฟฟี่ค่ะพิมเคเขาจะรอติดทีเดียวโอ้โหเมกซิกันคาราเมล iba centro uh centro uh, thai seal no mm -hmm. uhm in usa ah uh, don't see no i hey, don't don't see you uhm mm it's okay Fuck like you, told me four. Like you, tell me four. I'd six. you, six. Four. my <laughs> <actually>. Okay, <laughs> mm -hmm. No problem. There, yeah, โอเคทุกอย่างทิ้งไปเอ้าเราจะไปใช่ไหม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  มาไม่โล mm hmm. แบตเตอรี่ไวจังนะอืมโอ้ยสเมวโซกูดเนาะเอ็มเคแคนดิงดิสคาราเมลเอ็มเคยืนดีๆเล้วยืนดีๆ เล mm. mm ็กๆแต่มีพุง คช่ thank you for watching พี่มคีไปเอาแม็กซิกันคาราเมลมาโชว์ให้คุณแม่หน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่แม่จะปิดอันน erm ี้ละอ่าจ้าอ่าอันนี้นะคะเวสตามคาเฟ่แม็กซิกันคาราเมลอืม ไฟยึดโอเคอ่า hmm. <laughs>